จ๊ะนงผณีนุ่งชุดแซบหลังอยู่ในโหมดโสดป้ายแดง เรียกได้ว่าแม้จะเพิ่งประกาศจบรัก 7 ปีไปได้ไม่นานแต่ก็พร้อม move on และโฟกัสกับงานแสดงอย่างเต็มที่สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวคนดังอย่างจ๊ะนงผณีมหาดไทย เพราะมีงานแสดงคอนเสิร์ตรัวๆ แถมหลังจากที่โสดแล้วก็เพิ่มดีกรีความแซ่บด้วย ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาอีกครั้ง หลังออกมาเผยชุดเตรียมขึ้นแสดงคอนเสิร์ต เพราะเป็นชุดซีทรูตัวบางที่มีดีไซน์เก๋ อย่างการทำรูปมือปิดตรงบริเวณหน้าอกและด้านล่าง ในแคปชั่นว่า อ๋อ คนโสดมันสบายแบบนี้นี่เองท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า โอ้ยแซ่บมาก ร้อนแรงมากค่ะน้อง ไม่โสด แต่ดาเป็นกำลังใจให้นะ ความสวยนั้นลำบาก สาธุ 99 เดี๋ยวพี่แวะไปเอาเสื้อนะ ฮ่าฮ่าชุดนี้เลิศ โอ้ยชุดแม่แต่ละวัน งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมความแซ่บของสาวคนนี้สนั่นเลยแหละค่ะ เพราะชุดนี้แซ่บเอาเรื่องมาก โดยเฉพาะรูปมือที่ปิดอยู่ที่ท่อนล่างทำเอาสาวๆหลายคนคอมเมนต์แซวเลยว่าชุดนี้หาซื้อที่ไหนจะไปซื้อบ้าง แม้พอโสดแล้วก็แซ่บแบบไม่มีแตะเบรกเลยจริงๆ